พระปรีชาญาณแห่งการทำนาย เมื่อในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงรู้ล่วงหน้าถึงภัยคุกคามจากเขมร ในโลกแห่งการเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มักจะมีเรื่องราวลึกลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ใหญ่ วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่เวลาช่วงหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไทยไปตลอดกาล เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงแสดงพระปรีชาญาณอันเหนือธรรมดาด้วยการทรงรู้ล่วงหน้าถึงแผนการที่จะคุกคามอธิปไตยของผืนแผ่นดินไทย เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากพระราชดำรัสครั้งหนึ่งในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ทรงมีต่อเยาวชนจิตอาสา พระองค์ทรงตรัสอย่างชัดเจน ประเทศไทยเป็นที่อุดมสมบูรณ์และคนไม่ดีก็อยากได้ประเทศนี้ ในขณะที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงพระราชดำรัสทั่วไป แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะได้เห็นว่าพระองค์ทรงมีพระปรีชาญาณที่เหนือกว่าใครจะคาดคิด พระองค์ไม่เพียงแต่ทรงเตือนเกี่ยวกับภัยคุกคามทั่วไป แต่ทรงชี้เฉพาะเจาะจงถึงความแตกต่างของคนไทยจากประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศไทยไม่เหมือนเมืองลาว ไม่เหมือนเขมร เพราะมีวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่น่าภาคภูมิใจ พระราชดำรัสนี้แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงมีพระดำริเกี่ยวกับความแตกต่างทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน สิ่งที่น่าสนใจและลึกลับที่สุดคือ พระองค์ทรงเน้นย้ำให้เยาวชนไทยศึกษาประวัติศาสตร์และความเป็นมาของชาติบ้านเมืองทั้งด้านที่ดีและไม่ดี เพื่อให้สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรดี อะไรเป็นประโยชน์ หรืออะไรไม่ดี คำตรัสนี้ไม่ใช่เพียงแค่คำสอนประวัติศาสตร์ธรรมดา แต่เป็นการเตรียมความพร้อมให้คนไทยรู้จักแยกแยะ มิตรและศัตรู ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารสามารถถูกบิดเบือนได้ง่าย พระองค์ทรงกล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนที่แยกจากกันไม่ได้ และทรงขอให้เยาวชนช่วยกันศึกษาและสานต่อสิ่งที่รัชกาลที่ 9 ได้ทรงทำไว้เพื่อไม่ให้ขาดช่วงไป นี่อาจเป็นสัญญาณว่าพระองค์ทรงเล็งเห็นถึงภัยคุกคามที่จะมาทำลายความต่อเนื่องของสถาบันและความเป็นไทย เรื่องราวนั้นเริ่มต้นเข้าสู่จุดที่น่าสนใจครับ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2568 เวลา 9 นาฬิกาที่ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีได้ลงพื้นที่ชายแดนช่องบก เพื่ออัญเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ชายแดน การเลือกจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการป้องกันชายแดนไทยเขมร นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า พระองค์ทรงมีพระดำริเกี่ยวกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น จุดเปลี่ยนของเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อมีคลิปเสียงสนทนาความยาว 9 นาทีเศษ ระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี และสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ถูกเผยแพร่ออกมา การสนทนานี้เผยเห็นเหตุการณ์แผนการที่น่าตกใจ เมื่อสมเด็จฮุนเซนกล่าวผ่านล่ามว่า ขั้นตอนแรกอยากให้ชายแดนเปิดปกติเหมือนก่อนเกิดเหตุ และเมื่อนางสาวแพทองธารตอบว่า ถ้าสมเด็จฮุนเซนอยากได้อะไรก็ขอให้บอกมาได้เลย สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวคือการที่นางสาวแพทองธารกล่าวกับสมเด็จฮุนเซนว่าไม่อยากให้สมเด็จฮุนเซนไปฟังแม่ทัพภาคที่2ของไทย เพราะเป็นคนฝั่งตรงข้าม คำว่าฝั่งตรงข้ามนี้แสดงให้เห็นถึงการแบ่งฝ่ายในภายประเทศไทย มันไม่ใช่แค่การเจรจาระหว่างประเทศ แต่เป็นการที่ผู้นำบางคนอาจจะมีจุดยืนที่แตกต่างจากกองทัพและสถาบันพระมหากษัตริย์ การที่เธอกล่าวเชิงหยอกล้อว่าคนในประเทศไทยไล่เธอเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว นั่นอาจจะไม่ใช่เรื่องตลก แต่เป็นการเปิดเผยแผนการที่ซ่อนอยู่ เมื่อเราย้อนกลับไปมองพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ทรงตรัสว่าคนไม่ดีก็อยากได้ประเทศนี้ และการที่พระองค์ทรงเน้นให้คนไทยชั่งใจให้ดีในการรับข่าวสาร พระองค์ทรงรู้แล้วว่าจะมีการพยายามบิดเบือนข้อมูลและใช้สื่อเป็นเครื่องมือ การที่พระองค์ทรงตรัสว่าข่าวดีก็มีได้ ข่าวไม่ดีก็มีได้ ทุกคนต้องไปแยกแยะเอาเองว่าอะไรดีหรือไม่ดี นั่นแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในการเตรียมประชาชนให้พร้อมรับมือกับสงครามข้อมูล จากเอกสารและการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้ง เราพบว่าความต้องการของสมเด็จฮุนเซนจริงๆแล้ว เป็นความต้องการคะแนนนิยมในประเทศของท่านเอง โดยไม่สนใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะเป็นอย่างไร เนื่องจากคะแนนความนิยมของท่านเริ่มตก นี่คือกลยุทธ์เก่าแก่ในการเมือง สร้างศัตรูภายนอก เพื่อรวมพลังภายใน แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ การที่มีผู้นำไทยบางคนเต็มใจเป็นเครื่องมือในแผนการนี้ เมื่อเราวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์นี้ทั้งหมดแล้ว จะเห็นได้ชัดว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงมีพระปรีชาที่เหนือธรรมดา ในการทรงเล็งเห็นภัยคุกคามที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย พระองค์ทรงเตรียมประชาชนล่วงหน้า ด้วยการทรงสอนให้คิดวิเคราะห์ ศึกษาประวัติ และให้ชั่งใจให้ดี การลงพื้นที่ชายแดน และการส่งสิ่งของพระราชทานไปยังทหาร เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า พระองค์ทรงเห็นความสำคัญของการป้องกันอธิปไตย คลิปเสียงที่หลุดออกมาเป็นหลักฐานที่ยืนยันถึงแผนการที่พระองค์ทรงรู้ล่วงหน้าแล้ว นายอนุทิน ชาญวีรกุล ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า ประเทศไทยเท่านั้นที่คนทุกเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา ได้มีโอกาสเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสัมภารของพระมหากษัตริย์แห่งสยามประเทศ และไม่สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ และจะอยู่ข้างพระองค์ตลอดไป นี่คือคำประกาศที่ชัดเจนถึงการต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยและสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องราวนี้ทำให้เราต้องถามตัวเองว่ามีเหตุการณ์ลึกลับอื่นๆที่พระองค์ทรงรู้ล่วงหน้าหรือไม่ การที่พระองค์ทรงเน้นเรื่องการศึกษาประวัติศาสตร์ มีเป้าหมายอะไรที่ลึกซึ้งกว่านี้ แผนการคุกคามอธิปไตยมีความซับซ้อนมากกว่าที่เราคิดหรือไม่ เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการที่ประชาชนไทยต้องชั่งใจให้ดีตามพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 10 พระองค์ไม่เพียงแต่เป็นพระมหากษัตริย์ แต่ทรงเป็นผู้พิทักษ์รักษาแผ่นดินไทยด้วยพระปรีชาญาณที่เหนือธรรมดา การที่พระองค์ทรงรู้ล่วงหน้าถึงภัยคุกคาม และทรงเตรียมการป้องกันไว้แล้ว เป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจว่าทำไมคนไทยจึงเรียกว่าพระมหากษัตริย์ ไม่ใช่เพียงกษัตริย์ ความลึกลับนี้อาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ที่ยังไม่ได้เปิดเผย แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระปรีชาญาณในการปกป้องผืนแผ่นดินไทย และประชาชนชาวไทยอย่างแท้จริง จงจำไว้ชั่งใจให้ดีและศึกษาประวัติศาสตร์ เพื่อแยกแยะมิตรและศัตรูของชาติบ้านเมืองครับ หลวงปู่ศิลายังรู้มองเห็นวิกฤตชายแดนไทย ในยุคที่ข่าวสารไหลเร็วเหมือนกระแสไฟฟ้า มีเรื่องราวหนึ่งที่ทำให้คนไทยต้องหยุดชะงักและใคร่รู้ นั่นคือญาณหยั่งรู้อันน่าทึ่งของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท แห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่เรื่องราวที่น่าอัศจรรย์นี้ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าญาณหยั่งรู้คืออะไรในทางพระพุทธศาสนา ญาณหยั่งรู้หรือที่เรียกว่าอภิญญาหมายถึงความรู้เหนือธรรมดาที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์สามารถบรรลุได้ผ่านการเจริญสมาธิอย่างลึกซึ้ง ญาณหยั่งรู้ของหลวงปู่ศิลาที่เราจะเล่าให้ฟังนี้ดูเหมือนจะสอดคล้องกับทิพจักขุญาณหรือการมองเห็นอนาคตเรื่องราวหนึ่งเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ครับเป็นวันจันทร์ที่แสนธรรมดาของเดือนพฤษภาคมปี 2568 นี้แต่สำหรับหลวงปู่ศิลาวันนี้กลับมีความหมายพิเศษเมื่อท่านได้ตัดสินใจทำสิ่งที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงการบริจาคธรรมดาแต่เบื้องลึกแล้วกลับเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับวิกฤตที่จะเกิดขึ้น ท่านได้มอบเงินบริจาคจำนวน 2,017,860 บาทและข้าวสารจำนวน 1,500 กิโลกรัมให้กับกองทัพภาคที่ 2 โดยมีพลโทบุญศิลป์ พาดกลางแม่ทัพภาค 2 เป็นผู้รับมอบณกองบัญชาการค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นตำนานคือคำพูดของหลวงปู่ศิลาในวันนั้น เงิน2 ล้านบาทนี้อยู่กับอาตมาไปก็คงไม่ได้ใช้หลวงปู่ขอมอบให้ทหารทุกนายเพื่อปกป้องประเทศ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทุกคนจะต้องเสียสละเวลาจากบ้านจากครอบครัวมาไกลเพื่อดูแลอธิปไตยอันเป็นที่รัก เงินจำนวนนี้อาจจะไม่มากหากเทียบกับการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆแต่หลวงปู่ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทหารทุกนายที่ปฏิบัติภารกิจอยู่แนวชายแดน คำพูดเหล่านี้ฟังดูเหมือนการให้กำลังใจทั่วไป แต่เมื่อมองย้อนกลับไปกลับเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดในคำพูดของหลวงปู่ศิลาคือประโยคนี้ครับ หวังว่าเงินจำนวนนี้และข้าวสารจำนวน 1,500 กระสอบจะสามารถสร้างขวัญและกำลังใจไม่มากก็น้อยให้กับทหารผู้กล้าของเรา คำว่าทหารผู้กล้าและการเน้นย้ำถึงขวัญและกำลังใจในช่วงเวลานั้นดูเหมือนท่านจะรู้ล่วงหน้าว่าทหารไทยกำลังจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องใช้ความกล้าหาญ เพียงแค่2 วันเท่านั้นครับหลังจากที่หลวงปู่ศิลามอบเงินและข้าวสารเหตุการณ์ปะทะระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาก็เกิดขึ้นโดยมีรายงานว่าทหารกัมพูชาเสียชีวิต1นายที่บริเวณชายแดนช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีสาเหตุของความขัดแย้งเกิดจากการที่ทหารกัมพูชาขุดคูเรตยาว 650 เมตรจากต้นสันตบันถึง3แยกราว ซึ่งเป็นการละเมิด MOU 43 เป็นครั้งที่2 หลังจากที่เคยมีการเจรจาให้ถอนกำลังออกไปก่อนหน้านี้แล้ว สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาอยู่ในภาวะตึงเครียดมาอย่างต่อเนื่องด้วยการยั่วยุด้วยความตั้งใจของทหารกัมพูชาโดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปราสาทโบราณตามแนวชายแดนล่าสุดกองทัพภาคที่2ได้มีการพูดคุยกับทหารกัมพูชาเพื่อลดการเผชิญหน้าและป้องกันการปะทะโดยเฉพาะในพื้นที่ช่องบกและช่องอ่านม้าจังหวัดอุบลราชธานี สิ่งที่ทำให้เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาน่าทึ่งคือความแม่นยำของการเตรียมพร้อมล่วงหน้าการที่ท่านมอบเงินและข้าวสารให้กับกองทัพภาคที่2เพียง2วันก่อนเหตุการณ์ปะทะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องบังเอิญคำพูดของท่านที่ว่าเหมือนหลวงปู่ศิลารู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ชายแดนหรือท่านอาจนิมิตเห็นเหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชาปะทะประเทศไทยแสดงให้เห็นถึงความเชื่อของผู้ที่มีต่อญาณอย่างรู้ของท่าน หลวงปู่ศิลาได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเงินที่มอบให้จะนำไปใช้ในการจัดสร้างที่พักในฐานที่มั่นของกองกำลังสุรนารีที่ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดน จัดซื้ออุปกรณ์และยุทโธปกรณ์ที่ยังขาดอยู่ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ จัดหาเครื่องมือต่างๆภายในฐานปฏิบัติการเพื่ออำนวยและความสะดวกให้กับทหาร การวางแผนเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าท่านมองเห็นภาพรวมของความต้องการในอนาคตอย่างชัดเจน เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาสอนให้เราเห็นว่าความสำคัญการเตรียมพร้อมการที่ท่านมอบทรัพยากรล่วงหน้าแสดงให้เห็นถึงหลักคิดที่ว่าการป้องกันดีกว่าการแก้ไข ในยามที่สถานการณ์ยังสงบการเตรียมพร้อมจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับวิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเมตตาต่อผู้พิทักษ์ประเทศ คำพูดของท่านที่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ทุกคนจะต้องเสียสละเวลาจากบ้านจากครอบครัวมาไกลแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจและเมตตาต่อการเสียสละของทหาร ท่านไม่ได้มองแค่ปัจจุบันแต่มองไปถึงอนาคตที่อาจเกิดขึ้นการวางแผนล่วงหน้าเป็นสิ่งที่ผู้นำและผู้ที่มีความรับผิดชอบควรเรียนรู้ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีและการเมืองโลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเรื่องราวของหลวงปู่ศิลาทำให้เราตระหนักว่าปัญญาและสติปัญญายังคงเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการนำทางชีวิต การเตรียมพร้อมด้วยใจที่เมตตาและการมองการไกลสามารถช่วยลดความเสียหายได้ ความเชื่อและศรัทธายังคงมีบทบาทสำคัญในสังคมไทย เรื่องราวของหลวงปู่ศิลาไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่าของคนเหนือธรรมชาติ แต่เป็นบทเรียนที่สำคัญที่สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการเตรียมความพร้อมด้วยปัญญา การเมตตาต่อผู้อื่น การมองอนาคตโดยความรับผิดชอบ การใช้ทรัพยากรเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่ว่าเราจะเชื่อในเรื่องญาณหยั่งรู้มากน้อยแค่ไหน สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือความตั้งใจดี และการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมของหลวงปู่ศิลา การที่ท่านใช้ทรัพยากรส่วนตัวเพื่อสนับสนุนการปกป้องประเทศชาติ เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับทุกคนในสังคม ในยุคโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน บางครั้งสิ่งที่เราต้องการอาจไม่ใช่เพียงแค่ข้อมูลข่าวสารหรือเทคโนโลยี แต่เป็นปัญญา ความเมตตา และการมองการไกล เหมือนที่หลวงปู่ศิลาได้แสดงให้เราเห็น เรื่องราวนี้จัดทำขึ้นจากข้อมูลข่าวสารที่มีการรายงานครับ และเป็นการนำเสนอมุมมองเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่ได้มีเจตนาสร้างความเชื่อใดๆ แต่ต้องการให้ผู้ฟังได้ใช้วิจารณญาณในการพิจารณาครับ หลังสงครามโลกครั้งที่3 ประเทศไทยจะเปลี่ยนไป คนจนจะเป็นคนรวย คนมีอำนาจจะหมดอำนาจในวันนั้น นี่คือคำทำนายเกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่3 และผลกระทบต่อประเทศไทยจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ผู้เป็นที่เคารพนับถือของชาวพุทธจำนวนมาก คำทำนายนี้ถูกบันทึกไว้เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2533 ระหว่างการบวงสรวงในยามเช้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โลกกำลังเผชิญกับความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศ และมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับสงครามครั้งใหญ่ที่อาจเกิดขึ้น ในคำทำนายนี้ หลวงพ่อได้เล่าถึงสิ่งที่พระได้บอกกับท่าน โดยมีการกล่าวถึงผลกระทบต่อประเทศไทย และการป้องกันดูแลประเทศจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ขณะที่เราฟังเรื่องราวนี้ ขอให้เราพิจารณาด้วยวิจารณญาณและมองในแง่ของภูมิปัญญาทางพระพุทธศาสนา ที่มักมีการสอนผ่านอุปมาอุปไมยเรื่องเล่าและบทเรียนที่ลึกซึ้ง เมื่อมีผู้ถามหลวงพ่อว่าถ้าสงครามโลกครั้งที่3เกิดขึ้นจะเป็นยังไง ประเทศไทยคำตอบที่รับทำให้หลายคนแปลกใจ พระท่านบอกว่าคนที่จนอยู่กระท่อมจะมีเงินนับแสน คนที่มีเงินจำนวนแสนไม่ถึงล้านถือว่าจน คนฐานะดีนิดหน่อยต้องมีเงินล้านรวยใหญ่ นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจของไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่3จะเป็นในทางที่ดีอย่างน่าประหลาดใจ แม้แต่คนที่อยู่กระท่อมก็จะมีฐานะดีขึ้น คนมีเงินแสนขณะที่มีมาตรฐานความมั่งคั่งจะเปลี่ยนไป ผู้ที่มีเงินแสนกว่าจะถือว่ายังไม่รวย ต้องมีเงินถึงระดับล้านบาท จึงถือว่าเป็นคนมีฐานะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะประเทศไทยจะกลายเป็นแหล่งผลิตและส่งออกสินค้าที่สำคัญในช่วงสงคราม ดังที่หลวงพ่อกล่าวไว้ โรงงานอุตสาหกรรมทำงานสบายขายของได้ดี เขารบกันเราขายของ นอกจากนี้ภาคเกษตรกรรมก็เฟื่องฟู เพราะพวกเกษตรกรรมก็รวย ข้าราชการก็รวย ชาวนาก็ดี พวกปลูกผักก็ดี มันแพงนี่ใช่ไหมล่ะ ในประวัติศาสตร์เราเห็นตัวอย่างนี้ได้จากประเทศที่กลางในช่วงสงครามโลกครั้งที่1และ2 อย่างสวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน และบางประเทศที่กลายเป็นแหล่งผลิตและส่งออกสินค้าให้กับประเทศคู่สงคราม ทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว เมื่อถามว่าสงครามจะมาถึงประเทศไทยไหม คำตอบที่ได้ก็น่าสนใจไม่น้อยครับ พระท่านบอกว่าสงครามของเขาไม่ถึงประเทศไทย แต่สงครามในประเทศไทยยังมี หลวงพ่อยังได้อธิบายเพิ่มเติมว่าสงครามกลางเมืองเราไม่มี มีแต่พวกเบ่งเบ่งชายแดนนิดหน่อย นี่เป็นการบอกเป็นในว่าประเทศไทยจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสงครามโลกครั้งที่3 แต่จะมีความขัดแย้งภายในประเทศ โดยเฉพาะบริเวณชายแดน แต่จะไม่ถึงขั้นเป็นสงครามกลางเมืองใหญ่โต ความขัดแย้งตามแนวชายแดนนี้ อาจหมายถึงปัญหาความมั่นคงที่เกิดขึ้นเป็นระยะในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งไม่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อความเป็นอยู่ของคนส่วนใหญ่ในประเทศ ในแง่ของพระพุทธศาสนา เราอาจตีความได้ว่าสงครามภายในอาจไม่ได้หมายถึงการต่อสู้ด้วยอาวุธเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความขัดแย้งทางความคิด ความเชื่อและอุดมการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในสังคมไทยด้วย ในคำทำนายนี้ยังได้กล่าวถึงการปกป้องประเทศไทยโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวีรบุรุษแห่งชาติ ซึ่งเป็นความเชื่อที่มีมาช้านานในวัฒนธรรมไทย เมื่อถามถึงการรักษาทิศใต้ของประเทศไทย มีการกล่าวถึงกรมหลวงชุมพร พระบิดาแห่งกองทัพไทย ผู้ที่ชาวไทยเคารพนับถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องท้องทะเลไทย กรมหลวงชุมพรได้บอกว่า ผมครับรับหน้าที่ทางทิศใต้ และเมื่อถามว่ายันอยู่ไหม ท่านตอบว่ายันไม่อยู่ครับ แต่ตียันมาเลเซียเลย ยึดไม่ปล่อย ส่วนทิศเหนือของประเทศไทย มีท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเป็นหนึ่งในจตุโลกบาล หรือท้าวจตุมหาราชิกา ผู้ปกป้องทิศเหนือตามความเชื่อในพระพุทธศาสนา ท่านบอกว่าเชียงตุงยันแม่น้ำแยงซีเกียง ความเชื่อของท้าวจตุมหาราชิกาที่ปกป้องทิศทั้งสี่มีมาแต่โบราณในวัฒนธรรมไทยและพุทธศาสนาครับ การที่หลวงพ่อกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ในการปกป้องประเทศไทย สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อที่ว่าประเทศไทยได้รับการคุ้มครองจากอำนาจเหนือธรรมชาติและวีรบุรุษแห่งชาติ ซึ่งเป็นกำลังใจสำคัญสำหรับชาวไทยในยามที่ต้องเผชิญกับวิกฤต หลวงพ่อยังได้อ้างถึงคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้า ซึ่งกล่าวไว้ว่ายักษ์นอกพระพุทธศาสนาจะรบราฆ่าฟันกันซึ่งกันและกัน ยักษ์หินที่ถูกสาปจะลุกขึ้นอาละวาด ยักษ์หินที่ถูกสาปคือพวกทะเลทราย ตายไปฝ่ายละครึ่งจึงเลิกรากัน แต่ว่าประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาจะมีภัยเหมือนกัน แต่ไม่ร้ายแรงนัก ในที่นี้ยักษ์นอกพระพุทธศาสนาอาจหมายถึงประเทศมหาอำนาจที่ไม่ได้นับถือพุทธศาสนาเป็นหลัก ส่วนยักษ์หินที่ถูกสาปหมายถึงประเทศในเขตทะเลทราย ซึ่งอาจหมายถึงประเทศในตะวันออกกลาง คำพยากรณ์ระบุว่าประเทศเหล่านี้จะทำสงครามกันอย่างรุนแรง จนกระทั่งเสียชีวิตไปมากมาย ตายไปฝ่ายละครึ่ง จึงจะยุติสงคราม แต่ประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา แม้จะได้รับผลกระทบบ้าง แต่จะไม่ร้ายแรงเท่า นอกจากนี้ยังมีการเล่าถึงเครื่องรางป้องกันภัยจากสงคราม โดยท้าวมหาราชบอกว่า พระหางหมากถ้ามีอยู่กับใครจะไม่ตายเพราะอาวุธเคมี ถ้าเกิดสงครามนะ พระหางหมากคือพระเนื้อผงสีชมพูปูนแดงที่หลวงพ่อสร้างไว้ มีชานหมากที่หลวงพ่อชั้นผสมด้วย ซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่ผู้ศรัทธาเชื่อว่าจะช่วยป้องกันจากภัยอันตรายต่างๆ คำทำนายนี้ถูกบันทึกไว้เมื่อ 2533 ซึ่งเป็นช่วงที่สงครามเย็นกำลังจะสิ้นสุดลง และโลกกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ ด้วยเหตุนี้เราควรตีความคำทำนายด้วยความเข้าใจในบริบททางประวัติศาสตร์และสังคมในช่วงเวลานั้น ในมุมมองทางพระพุทธศาสนา สงครามอาจไม่ได้หมายถึงการสู้รบด้วยอาวุธเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความขัดแย้งทางความคิด ความเชื่อ และผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นในสังคมมนุษย์ เช่นเดียวกับความรวยที่อาจไม่ได้หมายถึงการมีเงินทองมากมายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความอุดมสมบูรณ์ในด้านอื่นๆของชีวิต สำหรับชาวพุทธ ความมั่งคั่งที่แท้จริงอยู่ที่การพัฒนาจิตใจ มีความสงบสุข และเข้าถึงธรรมะ ดังที่มีการกล่าวถึงการฝึกปฏิบัติธรรม เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นพระอริยบุคคล ในตอนท้ายของข้อความคำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่3และผลกระทบต่อประเทศไทย เป็นเรื่องที่น่าสนใจและให้ข้อคิดหลายอย่าง แม้จะเป็นเรื่องที่ยากต่อการพิสูจน์ความถูกต้องในปัจจุบัน ประเด็นสำคัญได้จากคำทำนายนี้คือ 1. ประเทศไทยจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสงครามโลกครั้งที่ 3 แต่จะมีความขัดแย้งภายในประเทศ โดยเฉพาะบริเวณชายแดน 2. เศรษฐกิจประเทศไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 3 จะเฟื่องฟูทั้งภาคอุตสาหกรรมและเกษตรกรรม 3. ประเทศไทยได้รับการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวีรบุรุษแห่งชาติ ซึ่งเป็นความเชื่อที่มีมาแต่ช้านานในวัฒนธรรมไทย 4. ประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาจะได้รับผลกระทบจากสงครามไม่รุนแรงเท่าประเทศอื่น ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อในคำทำนายนี้ สิ่งสำคัญที่เราควรตระหนักคือ การดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญา มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ และพัฒนาจิตใจของตนเองให้สูงขึ้นตามแนวทางของพระพุทธศาสนาครับ